ถ้าหากว่าตอนนี้คุณผู้ชมเป็นหนี้สินแบบพะรุงพะรังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันนะของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยและคุณต้องการที่จะแก้หนี้โดยที่คุณอยากให้มีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นนะฮะผมว่าข้อมูลชุดนี้น่าจะช่วยเหลือคุณผู้ชมได้นะฮะเน้นย้ำผมไม่ได้รับสปอนเซอร์จากเขาผมไม่ได้รับงานจากเขามาเพื่อมาเชียร์ให้คุณผู้ชมไปยื่นกู้นะครับคุณจะกู้หรือไม่อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะคุณจะเข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่แล้วแต่คุณผู้ชมนะผมเพียงแค่เอาข้อมูลดีๆมานำเสนอเท่านั้นนะครับ โครงการตอนนี้มีชื่อว่าโครงการคลินิกแก้หนี้ by แซมนะฮะโดยที่เนื้อหาใจความของโครงการเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังมันมีโครงการนี้มานานแล้วนะ ช่วงนั้นน่ะมันอาจจะเข้าถึงได้ยากหน่อยพอมาช่วงวันที่1พฤษภาคม2566นะครับเขาได้มีการปรับใหม่ปรับรูปแบบให้ผู้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมนะฮะอาจจะไม่ได้แบบ easy เลยแต่ว่ามันอาจจะง่ายกว่าเดิมในเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังพร้อมกับช่องทางการสมัครด้วยนะฮะ ในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะมีวงเงินให้สูงสุดอยู่ที่2ล้านบาทนะครับโดยที่จุดเด่นของเขาที่ผมมองเลยก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยและระยะเวลาในการส่งนะครับมันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าลองนึกภาพประมาณว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นหนี้บัตรกดเงินสดหรือบัตรเครดิตนะฮะหรือแม้สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยโดยเฉลี่ยทั่วไปนะครับ เขาจะโดนดอกเบี้ยอยู่ปีหนึ่งประมาณ 28% ต่อปีนะฮะแต่ว่าตัวเนี้ย ดอกเบี้ยเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 3-5% ต่อปีนะฮะนั่นหมายความว่าแก็บช่องว่างของดอกเบี้ยเนี่ยมันน้อยลงนะฮะภาระการส่งหนี้เนี่ยมันจะเบายิ่งขึ้นแถมระยะเวลาในการส่งสูงสุดเนี่ยอยู่ที่10ปี นะฮะพอระยะเวลายืดปั๊บวงเงินที่ต้องส่งเนี่ยมันก็น้อยลงนะฮะทำให้สภาพคล่องต่อเดือนเนี่ยมันดีขึ้นนะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะฮะ ส่วนคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันสามารถที่จะยื่นสมัครผ่านทางออนไลน์ได้เดี๋ยวผมแปะ link ไว้ให้ดูนะครับเผื่อคุณจะเข้าไปศึกษานะฮะที่สำคัญก็คือในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยคุณกู้ผ่านแสดงว่าหลายๆคุณสมบัติของคุณโอเคแล้วนะฮะเน้นย้ำตรงในส่วนของเอกสารในวันนี้ก็คือจะเพิ่มเติมในส่วนของรายงานเครดิตบูโรแบล็คลิสต์นะครับคือคุณจะขึ้นสถานะนี้ได้เนี่ยก็คือคุณจะต้องมีการไม่ได้ชำระหนี้สินประมาณถึง120วันหรือประมาณ4เดือนนะฮะโดยที่ตั้งแต่วันที่121จนถึง150เนี่ยมันจะมีสถานะต่างๆที่บอกว่าเฮ้ยคุณติดเครดิตบูโรนะนั่นแหละครับคุณไปขอรายงานจากตรงนั้นเอามาประกอบเป็นเอกสารในการยื่นสมัครด้วยนะซึ่งไอ้เจ้ารายงานเนี้ยมันสามารถขอได้หลายทาง ไปยื่นเรื่องขอที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารก็ได้นะ ผ่านทางมือถือแอปพลิเคชันธนาคารก็ได้นะฮะหรือหน้าตู้ ATM ก็ได้แล้วแต่คุณสะดวกเลยแต่ผมแนะนำว่าไปขอผ่านทางแอปพลิเคชันมือถือธนาคารนะครับผมจะง่ายหน่อยมีค่าใช้จ่ายนะประมาณสัก100 กว่าบาทนะผมจำไม่แม่นนะประมาณ100 กว่าบาทนั่นแหละนะครับพอคุณได้เอกสารตัวนี้มานะคุณก็เข้าไปในเว็บไซต์นะแต่ต้องเตรียมไม่ใช่อันนี้อย่างเดียวนะก็คือเอกสารจะมีบัตรประชาชนด้วยเพิ่มเติมนะฮะใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลหากว่าคุณมีเอกสารแสดงรายได้นะฮะถ้าเป็นพนักงานประจำก็เป็นสลิปเงินเดือนล่าสุด1เดือนนะฮะ statement ย้อนหลังสัก3เดือนสำหรับอาชีพอิสระนะครับผมก็คือเตรียมเอกสารไว้ประมาณนี้และคุณก็เข้าไปลิงก์ในเว็บไซต์เลยนะฮะซึ่งลิงก์เว็บไซต์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับคุณผู้ชม เมื่อคุณผู้ชมนะครับเข้ามาในเว็บไซต์ตามที่ผมปักให้ตรงคำอธิบายแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะฮะว่าในส่วนของการสมัครต่างๆนะครับผมมันจะมีเบอร์โทรให้ด้วยนะสำหรับ call center เวลามีปัญหาก็โทรเบอร์นี้ได้หรือแม้กระทั่งสถานที่ติดต่อเขาแจ้งให้ชัดเจนนะฮะหลังจากนั้นคุณผู้ชมนะฮะจะเห็นตรงนี้จะมีในส่วนของการเข้าสมัครเข้าร่วมโครงการนะฮะตรงนี้คือเราจะต้องทำกระบวนการนี้ก่อนเสร็จแล้วไอ้เรื่องของการผ่านหรือไม่เนี่ยให้เรามาดูตรง e-status ได้นะเป็นการเช็คสถานะนะฮะหรือการคำนวณเบื้องต้นก็ได้นะตรงนี้จะมีคุณสมบัติบอกด้วยอ่ะผมไม่พูดเยอะนะไปต่อครับคลิกที่สมัครการเข้าร่วมโครงการนะหลังจากนั้นระบบเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับผมไปยังขั้นตอนการสมัครนะครับเนี่ยนะ ขั้นตอนการสมัครต่างๆอ่านตรงนี้ได้เลยนะฮะ พอคุณอ่านทุกอย่างแล้วมันโอเคนะครับผมเนี่ยจะมีแบงก์ต่างๆที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับผมคุณก็สมัครตรงคำว่าสมัครออนไลน์นะฮะหรือคุณจะดาวน์โหลดอันนี้ก็ได้นะ คุณจะดาวน์โหลดไปเขียนเองก็ได้ปริ้นออกมาแล้วเขียนแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้แต่ผมแนะนำว่าออนไลน์สะดวกสุดแล้วนะฮะตอนนี้อ่ะโอเคเมื่อทุกอย่างโอเคแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ กรอกการสมัครสมาชิก อ่ะคลิกที่คำว่าสมัครสมาชิกก่อนนะ และคุณก็ไปตามนี้เลย มีการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับชื่อนามสกุลบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์มือถือนะฮะการยืนยันตรงนี้ผมว่าคุณผู้ชมกรอกได้เสร็จแล้วพอคุณกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผมด้านล่างเนี่ยจะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะฮะให้คุณใส่รหัสผ่านนะที่เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กด้วยพร้อมมีตัวเลขด้วยนะใส่ไปให้ครบอย่างน้อยคือ8ตัวอักษรนะฮะทั้ง2อันนะสมัครเหมือนกันนะใส่เหมือนกันเลยพอใส่ทุกอย่างเสร็จปั๊บให้คุณคลิกคำว่าสมัครสมาชิกนะฮะแล้วหลังจากนั้นปั๊บพอสมัครสมาชิกเสร็จปั๊บเนี่ยให้คุณเอารหัสสมาชิกเนี่ยเข้ามากรอกในส่วนนี้ นะฮะแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะฮะ เพียงเท่านี้นะครับด้านในก็จะมีการฟังก์ชันการสมัครนะคุณผู้ชมก็คลิกได้เลยผมจะขออนุญาตไม่คลิกเข้าไปแบบไปเล่นนะเพราะว่ามันจะเสียเวลาของเขาด้วยแถมอีกอย่างนึงคือ เผื่อไปผมไปสมัครขึ้นมาปั๊บผมได้ขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะครับก็อาจจะพลาดโอกาสก็ได้นะอันนี้ยกตัวอย่างนะผมจะไม่เข้าไปนะครับผมก็จะประมาณนี้พามาดูหน้าตาประมาณนี้นะฮะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์ที่ผมปักให้ได้นะอ่านให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยทำนะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เข้ามาศึกษาข้อมูลแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันในการยื่นกู้ต่างๆขอให้คุณสามารถทำมันผ่านนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ